สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาวิเคราะห์ทองคำกันประจำวันที่ แปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยการวิเคราะห์นี้จะใช้เทคนิคที่ชื่อว่า Technical Action Analysis คือการใช้สถิติบวกกับสัญญาณตลาด Real Time เพื่อมาเพิ่มโอกาสในการตัดสินใจ เรามาดูรอบสัญญาณทองคำที่เป็น Daily กันนะครับ รอบสัญญาณทองคำที่เป็น Daily ตามระบบของเรานะครับ เอาแท่งนี้แล้วกันนะฮะ ตอนนี้นะฮะเดินทางมาแล้ว สี่ แท่งก็ประมาณ สามพัน กว่าจุดนะฮะ เมื่อวานเราวิเคราะห์บอกว่านะครับ อยากจะขึ้นได้อีกหนึ่งชุด โดยการขึ้นครั้งนี้จะมีเปอร์เซ็นต์ขึ้นที่ไม่เยอะแล้วนะครับ ก็ปิด Higher High แต่ ปิดแท่งแดงนะฮะ ทำ Higher High แต่ปิดแท่งแดงนะครับ ส่วนในวันนี้นะครับ ในระยะใกล้บอกว่าเหมือนไม่อยากจะขึ้นต่อ แต่ก็ยังไม่ confirm ไม่อยากจะลงนะครับ น่าใครเรียนไปแล้วก็น่าจะพอมองออกนะครับ ส่วนสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางนะครับ ยังเป็นโมเมนตัมฝั่งขาขึ้นนะฮะ แบบนี้นะฮะ เป็นโมเมนตัมฝั่งขาขึ้นนะครับ ตลาดนะครับ ตลาดมีการซื้อขายในระดับที่แข็งแรงขึ้นมาหน่อยนึงแล้วนะครับ แรงซื้อนะฮะ อยู่ในโซนที่เรียกว่าก่อตัวและมีแนวโน้มว่าจะลดลง ส่วนแรงขายนั้นนะครับ ยังอยู่ในโซนที่เรียกว่าอ่อนแรง อาจจะมีแนวโน้มขึ้นมาบ้าง แต่ก็ถือว่ายังไม่แข็งแรง นะฮะ ดังนั้นเราพอจะสรุปใน time frame ที่ daily ว่านะครับ อาจมีการพักตัวก่อนนะฮะ สรุปมาตลอดนะฮะ อาจมีการพักตัวก่อนแล้วถึงมีโอกาสที่จะเดินทางต่อ นะฮะ แต่อันนี้ก็คงใช้เวลาอีกระดับหนึ่งนะครับ เมื่อในระยะใกล้บอกว่าเหมือนไม่อยากจะขึ้นต่อนะฮะ ก็จะส่งผลไปใน time frame ที่เล็กลงนะครับ เรามาดูใน time frame ที่ สี่ ชั่วโมงนะครับ รอบสัญญาณที่เกิดยังเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาขึ้นตามระบบนะครับ ตอนนี้ก็เดินทางมาแล้ว ยี่สิบสอง แท่งก็ประมาณ สี่พัน กว่าจุด เมื่อวานเราวิเคราะห์อยู่ตรงนี้นะครับ เมื่อวานนะเราวิเคราะห์บอกว่านะฮะ ขอพักตัวก่อนหรือเรียกว่าการเป็นเบรกย่อนั่นเอง ตอนนี้ก็เบรกย่อตัวลงมาก่อนนะครับ แล้วตอนนี้ก็มีโอกาสที่จะขยับตัว ตอนนี้ใครเรียนไปแล้วนะครับ มองเห็นนะครับ โซนคาดการณ์นี้นะครับ แนะนำให้ออกออเดอร์ด้วยสัญญาณไหนนะครับ นะฮะ เป็นสัญญาณไม้สองเนาะ นะฮะ แบบนี้ ส่วนสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางนะครับ ยังเป็นโมเมนตัมเหมือนจะเป็นฝั่งขาขึ้น แต่มันเป็นแค่เนินๆนะครับ นั่นก็หมายความว่าเป็นโมเมนตัมฝั่งขาขึ้นที่ยังไม่ แข็งแรงสักเท่าไหร่นะครับ ก็ยังเป็น หลุมๆเนินๆ divergence ที่เกิดขึ้นก็เป็นเจนเล็กๆ ไม่ใช่เจนที่รุนแรงมากเท่าไหร่นะฮะ เจนเล็กๆอย่างนี้เราก็จะสันนิษฐานตรงนี้ว่ามีโอกาสที่จะทำ higher low ลงมาอีกนิดนึงนะครับนะฮะ แบบนี้อาจจะมีการพักตัวอีกสักหนึ่งชุดนะฮะ แล้วก็ค่อยว่ากัน นะฮะ ส่วนตลาดนะครับ ตลาดมีการซื้อขายในระดับที่แข็งแรงนะครับ และมีแนวโน้มว่าจะลดลง เราจะเห็นได้ว่าเมื่อวานนะครับ สัญญาณการซื้อขายนั้นนะครับ อยู่ในโซนที่เรียกว่ารุนแรง หรือที่เรียกว่า over market นั่นเองนะครับ ทำให้เกิดการพักตัวของกราฟเกิดขึ้นนะครับ ฟ้องทางระยะใกล้และระยะพักตัวนะครับ ส่วนทำไมตลาดไม่เคลื่อนที่นะฮะ วันนี้ก็ แรงซื้อแรงขายนะครับยังอยู่ในโซนที่เรียกว่าอ่อนแรงและมีแนวโน้มว่าจะลดลงดังนั้นเราก็จะพอคาดการณ์ใน time frame นี้ว่านะครับมีโอกาสจะขอพักตัวอยู่บริเวณนี้ก่อนนะครับยังไม่ไปไหนไกลนะครับนะฮะถ้าเขาถ้าถ้าเขาจะเดินทางขึ้นแรงซื้อจะต้องเกินขึ้นมาอีกสักประมาณ สองถึงสามพัน จุดนะฮะวันนี้นะฮะเราก็มาดู action ที่มันกระทบว่า สองถึงสามพัน จุดนั้นมันมีโอกาสจะเดินทางไหมถ้าเดินทางมันคือ pattern การเดินทางที่ถูกต้องใน time frame นี้นะครับแบบนี้นะฮะใครค่อยๆวิเคราะห์ นะฮะส่วนใน time frame ที่หนึ่งชั่วโมงนะครับรอบสัญญาณที่เกิดเป็นแค่รอบสัญญาณเล็กมากนะฮะเล็กมากนะครับตามระบบนี้เล็กมากแทบจะบอกไม่ได้ว่าเป็นรอบสัญญาณที่แข็งแรงหรือไม่แข็งแรงใครเรียนไปแล้วนะครับเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างแท่งเทียนกับเส้น อี เอ็ม เอ นะฮะในระยะใกล้อันนี้หนักกว่าเก่าเลยนะครับนะฮะในระยะใกล้นะฮะ ยังบอกยังบอกไม่ได้ว่าจะเดินทางไปทางไหนนะครับเพราะว่าอยู่ในโซนที่เรียกว่าสูญญากาศนะฮะโซนสูญญากาศนะครับส่วนสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางนะครับเป็นโมเมนตัมฝั่งขาขึ้นเล็กๆทิ้งไว้นะฮะจะเป็น sideway ซะมากกว่าแต่ตอนนี้ก็เป็นการพักตัวนะฮะการพักตัวยังไม่จบเกือบเกือบจบเกือบจบรอบพักตัวแล้วนะครับ ตลาดเช้านี้นะครับมีการซื้อขายในระดับที่แข็งแรงขึ้นมาบ้างแล้วนะครับแรงขายอยู่ในโซนที่เรียกว่าก่อตัวและมีแนวโน้มจะลดลงนะฮะส่วนแรงซื้อนะครับยังอยู่ในโซนที่เรียกว่าอ่อนแรงนะครับเราก็พอจะสรุปใน time frame ที่หนึ่งชั่วโมงว่านะครับการเคลื่อนที่แบบนี้ขอเป็นเป็น sideway ซะมากกว่านะฮะเมื่อเราอ่านสัญญาณไม่ออกหรือว่ามองการเคลื่อนที่ของกราฟไม่ออกให้ขยับไปใน time frame ที่ใหญ่ขึ้นนะครับมันจะก็จะมองเห็นภาพที่ชัดเจนขึ้นนะครับเพราะว่าใน time frame ที่หนึ่งชั่วโมงเนี่ยนะครับทุก indicator ฟ้องตรงกันนะครับว่าอยู่ในระดับที่ sideway ออกข้างซะมากกว่านะครับใจเย็นๆนะครับไม่ต้องรีบนะฮะใช้ระบบที่ตัวเองถนัดนะครับสำหรับท่านที่สนใจนะครับเราก็จะมาเรียน เรามีเรียนกลุ่มออนไลน์กันนะครับวันที่วันเสาร์ที่สิบเอ็ดเมษายนนะครับไหนๆก็อยู่บ้านกันนะครับก็สักประมาณเก้าโมง เก้าโมงนะฮะเก้าโมงเช้าบ้านผมเรียกเก้าโมงเช้านะฮะ นะฮะตอนเช้านะฮะนะฮะเป็นต้นไปนะครับจนจบบทเรียนก็อยู่สักประมาณบ่ายสองกว่าๆนะครับเราก็จะเรียนรวดเดียวกันนะฮะบรรยายรวดเดียวกันจบเลยนะครับไม่ต้องซีเรียสนะครับมีคลิป ส่งให้ทบทวนนะครับแต่สำหรับคนที่เรียนไปแล้วนะครับเรียนไปแล้วก็สามารถ confirm นะครับว่าจะลงทบทวนนะครับลงทบทวนผม confirm ได้ตั้งแต่วันนี้แต่ต้องเคลียร์เวลานะครับนะฮะลงเฉยๆแล้วก็ไม่เรียนไม่เอานะฮะเป็นการกันที่ของคนอื่นเขานะครับนะฮะแบบนี้นะฮะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีนะครับ